Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมารีวิวอีกเช่นเคยค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ Miss P หยิบตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เอาละค่ะ วันนี้ Miss P ก็จะมาป้ายยาทุกคนด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ นั่นก็คือตัว Citra Sun Protection Serum Watermelon Mint SPF ห้าสิบ PA สี่บวกนั่นเองค่ะ ตัวนี้มีดีอย่างไรทำไม Miss P ถึงหยิบมารีวิว ต้องบอกกันเลยค่ะว่า Miss P เป็นคนชอบที่จะบำรุงผิวนะคะ และก็จะสรรหาผลิตภัณฑ์มาบำรุงผิว แต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นต้องไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างรำคาญเวลาเจออะไรที่มันเหนียวเหนอะหนะและมีความรู้สึกไม่สบายผิว ดังนั้น Miss P ก็จะไปหานู่นหานี่มาทดลองใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ และตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเช่นกันที่ Miss P ได้หยิบมาลองใช้และมีความรู้สึกประทับใจในตัวนางมาก อันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่านางไม่เหนียวเหนอะหนะนั่นคือสิ่งที่ตอบโจทย์ Miss P ข้อแรกแล้วค่ะ ข้อที่สองคือนางป้องกันแสงแดด นั่นก็คือมี SPF ห้าสิบ แล้วก็ PA สี่บวกนั่นเองถือว่าเป็นระดับกันแดดที่โอเคแล้วสำหรับ Miss P นะคะ เพราะว่า Miss P ไม่ได้ไปออกเจอแดดจ้าๆจัดๆอะไรมากมายนะ ดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ Miss P มากแล้วนะคะ และที่สำคัญคือนางมีตัวบำรุงผิว นั่นก็คือมีวิตามินซีนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสและดูผิวอิ่มน้ำขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลย และที่สำคัญนางมีกลิ่นหอมอ่อนๆของ watermelon นะคะ แล้วก็มีความเย็นฉ่ำเบาๆของมินท์ด้วยนะคะทำให้มีความรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วมีความรู้สึกเหมือนอยู่ริมทะเลนั่นเองนะคะอ่าด้วย packaging เขาทำให้รู้สึก feeling พาไปตรงนั้นเลยนะคะ มาดูเนื้อสัมผัสของนางกันค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ เนื้อสัมผัสของนางก็จะเป็นเนื้อ serum แบบโลชั่นเหลวๆนิดนึงนะคะ เวลาทาผิวก็จะมีความรู้สึกว่าเย็นฉ่ำเบาๆนะคะอ่าแล้วก็จะช่วยปรับโทนสีผิวให้ดูขาวขึ้นมาอีกหนึ่งเฉดนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เป็นขุยด้วยนะคะ แบบเหมือนเคยเห็นไหมคะที่เป็นโลชั่นที่แบบว่าปรับสีผิวแล้วอ่ะเวลาทาผิวแล้วมันจะมีความเป็นขุย แต่อันนี้ไม่เกาะขนด้วยนะคะอ่ะเห็นไหมคะ เวลาทาไปแล้วก็จะมีความรู้สึกเห็นต่างกันได้เลยนะคะ ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ได้ทานะคะ เอาบอกเลยค่ะว่า ทำให้รู้สึกผิวเหมือนผิวคุณหนูนะอ่าเห็นไหมคะเออดูดีขึ้นนะคะอ่ะนั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ Miss P ชอบมาก มีความรู้สึกว่าสบายผิวนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะ Miss P ก็ใช้มาหลายหลอดแล้ว มีความรู้สึกว่าเออเป็นกันแดดที่ยังไม่สามารถมีตัวไหนมาล้มล้างความชอบของ Miss P ได้นะคะอ่ะถ้าใครสนใจหาซื้อได้ที่ไหนบอกเลยค่ะว่า Big C Lotus เซเว่นน่าจะมีขายนะ แล้วก็ในวสันต์น่าจะมีขายแหละ ทุกคนลองไปหาดู แต่ Miss P ส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบสั่งในออนไลน์นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ติดออนไลน์ขี้เกียจออกจากบ้านนะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้กลัวโดนแดดหรือเปล่าเปล่านะคะขี้เกียจเดินออกไปนั่นเองนะคะ คือทำงานอยู่บ้านแล้วก็ไม่อยากจะออกไปไหนลำพังคืออยู่ในบ้านเราก็โดนแสงไฟนู่นนี่เราก็ใช้ตัวนี้ป้องกันแสงไฟในบ้านได้ด้วยเช่นกัน เราก็จะได้ผิวไม่หมองคล้ำนะคะอ่ะใครว่าหลบอยู่แต่ในบ้านแล้วจะไม่ผิวหมองคล้ำนะคะ เราก็ยังมีแสงไฟแสงนู่นแสงนี่และแสงแดดที่มันกระทบชิ่งเข้ามาในบ้านอีกก็จะช่วยทำให้ผิวหมองคล้ำถ้าเราไม่ป้องกันแดดนะคะอ่าเราก็ต้องมีตัวกันแดดไปใช้ป้องกันนั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็จบไปอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ รับรองค่ะไม่ผิดหวัง Miss P มาแนะนำแล้ว confirm ค่ะว่าดีแน่นอนนะคะ วันนี้ Miss P ขอตัวไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันไปค่ะ ก็ต้องฝากกันไว้นิดนึงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยมาดูกันค่ะว่าคราวหน้า Miss P จะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ดูอีก วันนี้ Miss P ขอตัวไปก่อนนะคะ bye
Miss P Beauty Talk.